สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปอป่ายทั้งหลายแหล่เจอกับลุงนวลคนนาอีกแล้วครับมื้อนี้ผมคัดรถแบบสภาพ เอาง่ายๆว่าเป็นรถที่มีความต้องการของตลาดค่อนข้างสูงมากๆ นี่คือเจ้าโตโยต้าไฮลักซ์รีโว 2.4 เกียร์ธรรมดาดีเซลเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบัดที่นี่มีอยู่แค่ 3 คันนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคายังบ่ทันได้ออกแต่ว่าผมว่ามันสิอยู่ในกลุ่มรถที่ ราคาอยู่ 200,000 ต้นๆนะครับ เอาง่ายๆว่าบ่ถึง 203,000นะบ่ถึง 230,000นะผมว่าน่าสิประมาณนั้นนะครับในส่วนของ 3 คันนี้ถ้านะผู้ใดอยากเอาไปใส่งานนะครับซื้อให้ลูกน้องใช้เหมาะหลายครับเหมาะหลายๆเลยครับอ่ะไปเบิ่งกันครับ3คันไม่เป็นแต่ซื้อบ่มาเบิ่งเอาบัดที่นี่เรื่องราคาก็ตามที่ผมแจ้งครับใครอยากได้ก็โทรมาโหลดเดี๋ยวผมเบิ่งพอราคาออกผมรีบแจ้งเลย5610นี่เด้อเป็นปี16เลยครับเด้อเป็นปี16นะครับเนี่ย ก็คือฝาหน้าเพิ่นแกะนะครับ แกะเฮ็ดสีแต่ว่าฝาเดิมนี่ฝาเดิมครับ ฝาเดิมนะสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ข้านเดิมนะครับ ข้านเดิม เครื่องเดินนิ่งเลยครับ เนี่ย เบิ่งเอา ผมว่ามันเหมาะดิเหมาะเลยแหละนะครับขันราคา200,000ประมาณบ่ถึง230,000หรอกผมว่านะเขาสิเปิดราคาประมาณนี้ละนะครับอ่ะส่วนยางยังใส่ได้อีกยาวๆด้วยครับนี่ ยางเครื่องนิ้วผมเลยแต่ว่าปียางไม่เห็นแล้วมันมุนอีเลียอยู่ <laughs> โบเห็นนะครับอ่ะมาเบิ้งในส่วนของภายในนะครับ คันนี้นะครับเนี่ยตามสภาพดิอันนี้ยังบ่ทันได้ปรับสภาพยังไงนะครับก็สิป่านนี้นี่ละ เนี่ยกุญแจมีหนึ่งชุดครับ เอาเลขไหมครับคันนี้อยู่ที่ 243,320 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ เกียร์ เครื่องยนต์ ขับดีมากนะครับนี่เกียร์เดินหน้า5 speed ภายในเป็นเบาะผ้านะครับใยสังเคราะห์นะครับ นี่เบื้องโครงสร้างเอาเลยนี่ นะครับนี่ เบิ่งเอา กาขายตามสภาพเด้อคุณพ่อคุณแม่เอ้ยอันนี้ก็คือขันราคานี่ปี16ผมว่าไม่เกิดไปจะซื้อแล้วล่ะครับ จะซื้อนะครับจะซื้อนะครับ ในส่วนของ รุ่นนี้นะครับเนี่ย เอาเบิ้งเอานี่แท็กซี่งามๆเลยนะครับ บ่ทันได้ล้างทันได้เฮ็ดสีบ่ทันได้ปรับสภาพสีให้นะครับปรับสภาพสีงามคักกว่านี้เลยนะครับ คันนี้ยางอะไร คันนี้มียางอะไรเด้อบางคันบ่มีเด้อเบิ้งไปเรื่อยๆครับว่าคันไหน เนี่ยสภาพแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มาเอาไปใส่เด้อนะครับ ราคาออกคงจะฝ้าวแจ้งรถดอกว่าเอาให้พ่อแน่ให้แม่แน่จะขั้นสิไหมครับ เอา นี่ครับเอกสารปี16ครับนี่ ปี16ครับ นะครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล150 ม้าอันดับที่1ครับผู้ใดซื้อสดก็ ว้า ดีหลายเรียอันดับที่2ของ การครอบครองรถไปรถบ่นี่รถเดิมๆบ่น็อตแก้มบ่เคยถอดเลย นะครับนี่ขั้นแรกผ่านไปครับแต่ราคานี่อย่างที่ผมบอกครับผู้ใดอยากได้ก็โทรมาก่อนเด้อโทรมาจองไว้ก่อนราคาออกปุ๊บผมบอกเลยว่ามันบ่เพี้ยนดอกประมาณนั่นแหละเอาทะเบียนนี้ครับ5643ครับ5643สภาพคือกันเลยครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆแต่ว่าฝาหน้าเพิ่นมีแกะเฮ็ดสีเรามาเทียนึงนะครับ เนี่ยอันนี้เดิมนะครับ น็อตเดิม เนี่ยฝากระโปรงก็เดิมนะครับ สติกเกอร์เพิ่นยังอยู่เลย นี่ครับข้างเดิมๆเลยครับ นี่ เครื่องยนต์เดินแบบนิ่งๆเลยนะครับ นี่เบิ่งเอามาขั้นไหน แจ้งผมแล้วกันนะครับ ไป เบิ่งเอ๊ะยางเป็นยังไงยางนา โอ้สดีกโดนครับโอ้นี่เกือบจมนิ้วผมเลยขั้นที่สองนี่ นะครับเบิ่งเอา งามครับงาม เอา นี่เบิ่งภายในโอ้คันนี้เบาะบ้าได้ขาดอยู่นะครับ นี่เบิ่งเอานี่กุญแจได้มาหนึ่งชุดคันนี้เลขไม่แลนอยู่230,000กับ425ครับคันนี้ครับนี่ครับ แกเย็นคักครับนี่แกเดือนหน้า5 สปีดนะครับ โอ้จะเปิดได้นะครับ เบิ่งเอาน็อตเน็ต เนี่ย เป็นแต่ซื้อสู้ขั้นเลยนะครับก็ใส่ได้ทุกขั้นเลยคุณพ่อคุณแม่เอ้ยเนี่ย แท็กซี่งามๆ คันนี้มีกล่องอลูมิเนียมแถมมานำนะครับ นี่ไฟท้ายพวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ามีใบเคียงอยู่เด้อเพิ่นเปลี่ยนให้นะครับเด้อ อ่ะอย่างอะไร คันนี้มีครบนะครับอย่างอะไรครบนะครับ นี่คันที่สองนี่เด้อโอ้ เปิดราคามานี่ผมบอกว่าแย่งกันซื้อแน่นอนเลยครับนี่สภาพแบบนี้ เอามาเบิ้งเอกสารครับนี่ปี16ครับ เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล150ม้านะครับอันดับที่1ครับ ผู้ได้ไปก็คุ้มเลยเด้อบัดนี้เด้อเอาไปใส่น้ำไห้น้ำหน้าเฮาก็ได้เลยนี่ นะครับเอาขั้นสุดท้ายครับขั้นที่3ครับ ขั้นที่3 6931 6931เนี่ยขั้นเดิม แต่ว่าในส่วนของเนี่ยครับฝาหน้าเพิ่นแกะมาทีนึงแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับเดิมนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งทุกขั้นเลยนะครับหัวใจหลักก็คือเครื่องกับเกียร์แหละครับเนี่ย ตัวบอดี้งามๆมันสิครับ นี่ เบิ่งเอา โอ้คือ รถหัวตะเข่ามากครับผมฝ่าวรีวิวยามันพอข่าวไปก่อนครับเนี่ย ยางจมนิ้วเลย นะครับ นี่ สเปคนี่เว้ยพอข่ามากขึ้นยังไงตัวเอาคันนี้เบาะขาดเด้อ คันนี้บ่ได้เฮ็ดให้เด้อดิเด้อครับนี่ก็ตามสภาพ นี่ครับกุญแจเด้งซี่ คันนี้เลขไม่แล่นไป264,000กับ297กิโลครับ งามๆเลยแอร์เย็นคัก เกียร์เดินหน้า 5 สปีดนะครับภายในเป็นเบาะผ้า ใจสังเคราะห์นะครับนี่โครงสร้างนี่ หมองาม นะฮะผู้ใดมีงบอยู่200,000น้อยๆนี่ฝากไม่เอารถนะครับ ชุดนี้นะครับบ่มีโค้งสมให้รำคาญใจความนี่แท็กซี่ งามๆนะครับ นี่ที่เห็นให้ไล่ไว้นี่เพิ่นสีเอาไปเฮ็ดสีใหม่ให้เด้นี่ที่เห็นอยู่นี่นะครับแต่สีงามเด้ป่ะนี่ เอาคันนี้บ่มีอย่างอะไรเด้อคันนี้ละคันที่สาม อย่างอะไรบ่มีไปซื้อใส่เอาบ่กี่บาทแล้วครับ เอาเบิ่งเอกสารกัน โอ้คืออยู่พี่น้องเอ้ยนี่สามคันนี่นะผู้ใดได้ไปคันใดก็ได้ครับ แต่ราคาบ่เกิน2,300นี่จะซื้อรถนี่ ปี16ครับ 2.4 ดีเซล110ม้าอันดับที่1นี่ สภาพแบบนี้ คัน เนี่ยนอกเดิมๆคันเราไปปรับสภาพให้แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่า คนละเรื่องนะครับกับสีงามก็นี่หลายเนาะแล้วก็เป็น กระบะสามารถแคปหรือแคปเปิดได้เนาะในค่ายโตโยต้าหรือว่ารุ่น Toyota Hilux Revo 2.4J เป็นมือหมุนปี 16 นะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดตอนนี้ ขายดีครั้งดีเนี่ย แม่ทอได้กระเบิดนะครับพี่น้องครับเธอเบิ้ง3คันนี้รถราคาออกผมบอกเลยว่าแย่งกันซื้อนะครับผู้ใดอยากได้รถ3คันนี้ก็ทักไล่ไอดีอยู่หน้าจอนะครับ หรือโทรมาสกอนก็ได้ <laughs> ทำความรู้จักกันก่อนก็ได้ครับถ้าราคาออกผมสิฟ้าวแจ้งฟ้าวบอกโอเคผู้ใดอยากได้3คันนี้โทรมาโหลด สวัสดีครับ